ผ่านมากว่า 1 เดือนแล้วนะครับหลังจากที่มีการถ่ายโอนภารกิจของรพสต.ให้ไปอยู่ภายใต้สังกัดของอบจ.นะครับซึ่งภาพรวมหลังจากที่นักข่าวของเราติดตามเรื่องนี้มาตลอดพบว่ายังไม่ส่งผลกระทบต่อการให้บริการพี่น้องประชาชนครับ การถ่ายโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือว่ารพสต.ที่เริ่มต้นขึ้นเป็นรูปธรรม เมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา ตอนนี้ที่สงขลามีรพสต.จำนวน 23 แห่งนำร่องนะครับถ่ายโอนภารกิจด้วยความสมัครใจจากจำนวน 175 แห่งทั้งจังหวัด โดยก็พบว่าบุคลากรต่างเห็นพ้องร่วมกันครับ รวมถึงมีความมั่นใจต่อการย้ายจากสังกัดกระทรวงสาธารณสุขไปยังกระทรวงมหาดไทย ภายใต้ความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือว่าอบจ.สงขลา อย่างเช่นที่รพสต.ควนลังอำเภอหาดใหญ่ เป็นรพสต.แห่งแรกๆที่สมัครใจเข้าร่วมในการถ่ายโอนภารกิจนี้ครับ เพราะเชื่อมั่นในการบริหารงานของอบจ.สงขลา และพอถ่ายโอนมาแล้วก็ยังไม่พบปัญหาแต่อย่างใดนะครับ ทั้งเรื่องของการให้บริการประชาชน ซึ่งก็ยังคงดำเนินการได้เหมือนเดิม รวมไปถึงระเบียบปฏิบัติที่ลดภาระหลายด้านให้กับบุคลากรทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจในด้านการส่งเสริมสุขภาพของประชาชนได้มากขึ้นด้วยครับ
เราเชื่อมั่นในอบจ.ซึ่งจะรับถ่ายโอนเราเนี่ยเพราะว่า เขามีเจ้าหน้าที่มีงบประมาณ มีคนเงินของ น่าจะดีกว่าเนื่องจากว่าในพื้นที่เราเนี่ย รับผิดชอบประชากรเยอะ 40,000 กว่าคนนะครับ แล้วก็ ในเรื่องงบประมาณบางทีก็อาจจะไม่มีปัญหาแต่ในเรื่องของบุคลากรที่ support เราเนี่ยมันมีน้อยทำงานไม่ทัน
ความสมัครใจของบุคลากรในรพสต.เข้าร่วมการถ่ายโอนภารกิจ ถือว่าเป็นปัจจัยหลักนะครับที่ทำให้การให้บริการเนี่ยยังคงมีความเข้าถึง แล้วก็ใกล้ชิดกับคนในชุมชนเหมือนเช่นเคย ในขณะที่ทางอบจ.เองก็เข้ามาช่วยเติมเต็มในเรื่องของการบริหารและการบริการทั้งมิติด้านสุขภาพ มิติทางสังคม และมิติคุณภาพชีวิตโดยในปีหน้าครับ 2566 จะมีรพสต.อีก 27 แห่งที่สมัครใจจะเข้าร่วมถ่ายโอนภารกิจมาสังกัดอบจ.เพิ่มเติมอีกด้วยครับ
ซึ่ง ในส่วนของรพสตที่ไม่ได้มาเราก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะ เพราะจริงๆเหมือนที่บอกทุกอย่างอบจทำไปตามกฎหมายเรื่องของการกระจายอำนาจนะคะ แล้วก็เราคิดว่าในส่วนของอบจเองก็จะสามารถช่วยเติมเต็ม เพราะทางด้านสาธารณสุขเราดูแลในเรื่องของมิติทางด้านสุขภาพเป็นหลักนะคะ แต่ในส่วนของอบจสงขลาในเรื่องของมิติทางด้านสังคม มิติในเรื่องของคุณภาพชีวิต ซึ่งที่ผ่านมาอบจก็ได้มีการขยับในเรื่องนี้มาเป็นต้องบอกว่าออกมาเป็นรูปธรรมที่ค่อนข้างชัดเจน
กว่า 1 เดือนของการนำร่องถ่ายโอนภารกิจรพสต.มายังอบจ.สงขลาทั้ง 23 แห่งยังไม่พบปัญหาการให้บริการกับพี่น้องประชาชนนะครับตลอดจนปัญหาการข้อขัดข้องของบุคลากรเนื่องจากระเบียบปฏิบัติเนี่ยกำหนดให้เป็นเรื่องของความสมัครใจเพราะว่าทุกหน่วยงานต่างมีเป้าหมายเดียวกันก็คือส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็สร้างสุขให้กับทุกชุมชนจริงๆเรื่องนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่จับตารอบทิศเราก็ติดตามมาตลอดนะครับนี่เป็นแค่ตัวอย่างของพื้นที่เดียวเท่านั้นยังมีอีกหลายจังหวัดที่เริ่มกระบวนการถ่ายโอนไปยังอบจ.แล้วซึ่งหลังจากนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อนะครับว่าหลังจากที่ถ่ายโอนไปแล้วเจอปัญหาอะไรบ้างหรืออาจจะทำให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงการรักษาและเจ้าหน้าที่เองเนี่ยทำงานได้สะดวกมากขึ้นมากน้อยแค่ไหนอย่างไรด้วยนะครับ